สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูงานแก้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้มาจากสมุทรปราการพระประแดงเนาะก็คันนี้ลูกค้า คือ เป็นแนวฟังนะครับแนวฟังรถเลย 100% นะไม่ทำตู้ ไม่ตีตู้ไม่อะไรแล้วก็ลูกค้าติดตั้งมาแล้วเนี่ย งบ 30,000 กว่านะก็ได้เกรดสินค้ามาค่อนข้างดี ก็รายละเอียดเนี่ยเขาค่อนข้างจะครบนะครับ ก็หลักๆเลยลูกค้าเนี่ยคือจะ fix มาว่าไม่เปลี่ยนเครื่องเล่นนะฮะไม่เปลี่ยนเครื่องเล่นเท่าที่เราสอบถามและพูดคุยแล้วก็ลองนั่งฟังอยู่เนี่ยลูกค้าไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับเพราะว่า คือเอาตรงๆแล้วลูกค้าไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะไม่รู้จะไปแบบ จะไปจอ Android หรือจะไป Audio คือยังติดอยู่ว่ายังอยากฟังแผ่นแต่ถ้าจะเปลี่ยนเครื่องเล่นคืออยากจะ ดู YouTube ได้ด้วยอย่างเงี้ยมันก้ำกึ่งไงครับมันก็ไม่สะดวกถ้าเราจะใช้แบรนด์พวก Pioneer Alpine อะไรพวกนี้มันจะมีเป็นCarPlay ใช่ไหมครับมันก็จะไม่สะดวกลูกค้าอายุเยอะละไม่ถนัดที่จะใช้งานแต่ถ้าใช้จอ Android แท้ๆเลยเนี่ย ใช้งานง่ายกว่านะฮะแต่ลูกค้ายังฟังแผ่นอยู่นะก็ยังติดด้วยว่าตัวเองชอบฟังเพลงอยู่แผ่นก็จะมีเยอะเนี่ยครับลูกค้าจะใช้แผ่น ฟังเพลงแนวนี้นะครับ นะฮะ เก่าเลยนี่นะ แต่ว่าอย่างเอกราชนี่เรารู้จักเนาะเอกราชแล้วก็ แคทริยานี้เรารู้จักก็พอจะฟังจับเนื้อเสียงของโทนฟังได้นะลูกค้าใส่ sub box มายี่ห้อดีนะฮะยี่ห้อดีวางไว้ใต้เบาะแล้วก็ Power Amp 4 Channel ก็เป็นแบรนด์เลยแบรนด์ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ส่วนลำโพงเนี่ยก็จะเป็นPower Amp จะเป็น Rockford Fosgate นะครับส่วน sub box ก็จะเป็น DB Driver นะครับ ส่วนลำโพงทั้งคันเนี่ยจะเป็น JBL นะฮะ JBL ทั้งหน้าและหลังเลยแล้วก็ damp มาอย่างดีทั้งหมดเลยครับ damp มาดีหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าลูกค้าไม่ชอบโทนเสียงแล้วก็น้ำเสียงของที่เขาติดมาเนาะ ก็อย่างแผ่น damp เนี่ยเราก็ต้องมารื้อหาสาเหตุเอาคร่าวๆนะครับก็คือว่า อย่างคันเนี้ย เขาติดแผ่น damp มาเต็มบานเลยเต็มบานเลยผมรื้อ แผ่น damp ออกนะ รื้อแผ่น damp ออก นี่ครับ แผ่น damp ของเดิมก็จะเป็นยี่ห้อกาวซีโร่เนาะ ก็มาดูเนี่ย เขาถ้าแนวฟังนะครับเพื่อนๆแนวฟังเนี่ยมันต้องเริ่ม damp จากข้างในนะแล้วข้างนอกเนี่ย damp แค่อุดรูพอแต่ข้างในเนี่ยตัวลำโพงเนี่ยมันจะถีบเข้าไปในหาตรงนี้เหล็กมันจะบางๆอันนี้เรา damp เพิ่มไปแล้วนะครับจุดแรกนะครับ ที่แก้ไขนะครับก็คือว่า เราลอก damp ออกก่อนแล้วก็ damp ด้านในส่วนนี้จำเป็นมากกว่าข้างนอกที่แปะเต็มนอกเนี่ยคือแปะเท่ๆนะครับแปะสวยงามนะครับ แปะ damp เนี่ย damp ประตูอย่างในชุดที่ SPL อย่างที่ผมทำอยู่อะประตูผมไม่ค่อยได้ damp นะครับ damp น้อยมากยกเว้นรถคันนั้น มีประตูมากกว่า หนึ่งคู่แต่สำหรับท่านที่ฟัง SQ อ่ะ SQ หมายความว่าเสียงดัง ฟังเพราะเสียงดังฟังเพราะนะครับแดมประตูมีประโยชน์แต่มันต้องเริ่มจากข้างในนะครับมันต้องเริ่มจากข้างในข้างนอกเนี่ยแค่ปิดรูนี่ก็พอแล้วก็อย่างคันนี้ อย่างรถ ดีแม็ก เนี่ยมันอ่อนนะฮะเวลาเราจะทำ SQ 100% คือไม่ทำตู้นะครับไม่เนี้ยลูกค้าห้ามทำตู้ไม่ทำตู้นะครับ เราต้อง ทำช่องลมตรงนี้ให้มันแข็งแรงที่สุดเพราะว่าเราต้องเอาเบสจากแดนประตูด้วยนะฮะเบสต่ำๆ ส่วน sub box เนี่ย ตัวเนี้ยเท่าที่ฟังอยู่เนี่ยตัวเนี้ยจะออกไปทางแข็งเสียงแข็งนะไม่นุ่มนะครับไม่นุ่มก็คือฟังเพลงลูกทุ่งแบบนี้มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วเบสมันจะไม่โยนนะอย่างผู้ใหญ่ฟังก็เบสมันจะไม่โยน ไม่เดินนะเบสไม่เดินไม่มีหางเบส ถ้าเป็นแนววัยรุ่นก็คงชอบอะครับเพราะว่ามันจะดังมันเบสตัวนี้เนาะ อันนี้เบื้องต้นนะครับแล้วก็จุดที่2ก็ เรื่องตัวแปลงสัญญาณก็จะพูดกันอยู่หลายรอบแล้วว่าเรื่องตัวแปลงสัญญาณนะ Power Amp ตัวนี้ใช้สัญญาณ High Level นะครับก็คือไม่ต้องใช้ตัวแปลงสัญญาณได้นะครับ ไม่ต้องใช้ตัวแปลงสัญญาณเพื่อจะเอาไปเข้า จากเครื่องเล่นเนี่ยนะฮะ จากเครื่องเล่นเนี่ยไปเข้าที่ Power Amp ได้เลยไม่ต้องผ่านตัวแปลงใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าตัว Sub Box เนี่ย มันมีสัญญาณ High Level เนาะแต่เขาไม่ได้ใช้เขาดันไปใส่ตัวแปลง นะตัวแปลงก็ดันใส่ตัวถูกๆเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเสียงมันก็จะแข็ง เสียงมันรายละเอียดมันไม่ครบเพราะว่าลูกค้าเปลี่ยน ไม่ยอมให้เปลี่ยนเครื่องเล่นนะผมวันนี้ผมคุยอยู่ผมยังบอกถ้าเปลี่ยนชุดนี้ถ้าเปลี่ยนเครื่องเล่นก็จบนะครับ จะคือหมายความว่าเปลี่ยนเครื่องเล่นนี่คือต้องใช้แนวเสียงนะคือต้องใช้พวกแบรนด์ไปเลยครับถ้าอย่างนี้ก็แนะนำให้ลูกค้าใส่ Pioneer JVC Kenwood Alpine อะไรก็ได้ครับ ถ้าที่ลูกค้าไม่อยากเปลี่ยนเนาะ ทำอะไรก็ได้ครับแต่ห้ามเปลี่ยนเครื่องเล่นนะผมก็ เอาแต่เขาวิ่งมาไกลเนาะก็อยากจะให้เราทำอ่ะก็เดี๋ยวผมรื้อดูอีกรอบนึงดูรายละเอียดอย่างเดิมให้ว่ามันจะต้องปรับปรุงอะไรอีกนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับว่าเราจะทำอะไรเพิ่มนะครับ อันนี้ก็วันเดียวเสร็จเดี๋ยวต้องเร่งทำแล้วครับ โอเคตอนนี้เราก็เดี๋ยวมาฟังเพลงครับคันนี้จริงๆลูกค้าเนี่ยบอกว่าดีกว่าเดิมเยอะแยะเลยเยอะใช้คำว่าเยอะแยะเลยนะครับจากเดิมเนี่ย ติดตั้งมา 30,000 กว่าบาทวันนี้รวมกับผมไปอีก 20,000 นะครับจริงๆสำหรับท่านที่ต้องการจะทำแนวนี้นี่ต้องทำใจนะครับถ้าเขาไม่อยากตีตู้เนี่ยงบค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนรายละเอียดแล้วก็งานติดตั้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับลูกค้าเป็นคนเลือกนะก็โอเคสำหรับท่านที่มือใหม่ก็คงจะดูแล้วงบเยอะนะ โอเคเดี๋ยวฟังเพลงก็ยอดนิยมเนาะมันเปิดเพลงหลากหลายไม่ได้ ก็ตามแนวที่ลูกค้าฟังเพลงช้าๆเบสโยนๆนะครับ ก็เพลงที่มันอยู่เปิดใน YouTube ได้ก็มีอยู่แค่ 2-3 เพลงนะ
น้องต้องมาแสนเศร้าอยู่ในไร่อ้อย พี่แอบคล้อยหนีไกลจากจอ ลมโบกอ้อยพริ้ววิวใจอาวรณ์พี่คนสอนรักให้ใช่ไหม เคยผูกพันรักใครด้วยใจแสนซื่อ ไม่ เคยถือถึงจนอย่างไร ขอให้ใจ นั้น รักกันจริงใจ เบื่อใช่ไหมหายไปหลายปี
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ก็หลงมัวเมา ทำคะนิ่งแต่นำน้องอยากสิจับตาจ้องงานทั้งน้องสิเปิดหน้าเจ้าผู้แก้มละลาย ใจเพพังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขา อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพอเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามโอ้ยปานแต้มอายขอแนมในจากวานซอยชุบใจที่เพพัง ลาพนังคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีภัย คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดดับใจไว้แน่ ให้เจ้าแลแน่เด้อคำยามหนาวอายกะสิกอดยามนอนอายกะสิหอม
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน มิวายทวินหวังจะบินเทียมหงส์ทอง เคยมองดอกฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้าจะมอง เพราะเจ้างามสง่าพี่ไม่กล้าแตะต้องเจ้าอยู่สูงสุดซอยดังเดือนลอยละล่องกระต่ายน้อยคอยมองไม่แคล้วต้องมองซบเศร้า เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมศักดินาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยังเย้ยเรา จึงต้องเศร้าเพราะค่าเราเพียง ดิน
โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะ แก้ไขด้วยการทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำมานะครับ ก็อย่างประตูเนี่ยเราต้องการ mid bass นะครับ ก็ ทีนี้ลูกค้ามีระบุว่าต้องการ มีเปิดฝั่งนอกรถบ้างนะครับ ตอนล้างรถเช็ดรถอะไรเงี้ยครับให้เบสมันออกเสียงกลางมันชัดแหลมมันใสอะไรเงี้ยเราก็ อันนี้เราจะทำงานกับการเก็บประตูเนี่ยใหม่ให้มันเป็น mid bass นะครับ ก็มี แผ่นซับเสียงด้านในเราติดเพิ่มนะครับ แล้วก็ ส่วนประตูเนี่ยเราทำ spacer ให้ใหม่นะเป็น เรื่องเสียงเนี่ยมันต้องใช้ spacer ไม้นะครับ แล้วก็ทำการยึดให้แข็งแรงนะด้วยน็อตเบอร์ 10นะครับ แล้วก็ใส่เป็นลำโพง 8 นิ้ว mid bass ตัวนี้จะเป็น ยี่ห้อ Speaker Plus นะครับ เป็นสำหรับแนวฟังเพราะนะครับ ก็คือว่ามันเอาไปใส่แนวฟังดังก็ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะเป็น mid bass ดีนะฮะก็อยู่ในประตูเนี่ย mid bass มันจะค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ ก็เป็นโครงหล่อแม่เหล็กใหญ่นะ แล้วก็จับคู่กับ tweeter แอคซาสีดำก็งานกลมกลืนไปเลย ส่วน tweeter ตัวเดิมยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เป็นของ JBL นะก็ใช้งานร่วมกัน แล้วก็ทำความถี่เสียงคนละเสียงกันอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Super Tweeter ที่เซตเสียงอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น tweeter นะครับนะแล้วก็ ส่วนตัวแปลงสัญญาณคันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นของเซฟโก้เลยนะครับ คือถ้าเครื่องเล่นเนี่ยเดิมเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็ คือหมายความว่าลูกค้าไม่ให้เปลี่ยนอ่ะ ก็คือเขาชอบรูปลักษณ์ของตัวรถเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ใส่ตัวแปลงดีๆไปเลยสำหรับรถรุ่นอื่นก็เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาคือใส่เครื่องเล่นเดิมแล้วเหมือนรู้สึกว่าดังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย ตัวแปลงดีๆดูนะครับ มันจะเสียงมันก็จะ คนละเรื่องกันเลยนะครับ เพิ่มชุด pre ไปใหม่อีกหนึ่งตัวเดิมไม่มีมานะครับ เพราะว่า เครื่องเสียงเนี่ยแนว SQ ทั้งหลายเนี่ยใช้เครื่องเล่นเดิมมันปรับเสียงไม่ได้นะครับ เพราะลูกค้าไม่เปลี่ยนเครื่องเนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรให้ปรับในเครื่อง พวกนี้มันจะไม่ปรับอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องมาใส่ตน pre แทนนะ pre ก็จะมีชุดคอนโซล pre เนี่ยตัวนี้จะเป็นตรงรุ่นนะครับ เป็นสำเร็จไม่ได้เป็นไม้แปะนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีขายกันอยู่ทิ้งแล้ว แล้วก็มันแพงเนาะก็ไม่ได้ใช้แต่ครั้นี้ลูกค้าในงานเรียบร้อยนะครับ ก็ เลือกที่จะใช้เป็นงานสำเร็จตรงรุ่นเลยนะ เป็นพลาสติก แล้วก็ชุด pre ก็จะเป็น flex 5 band ตัวนี้ก็จะเป็นแนว SQ อยู่แล้วเนาะ ก็เล่นโหดก็ได้นะ เบสมันค่อนข้างแรงตัวนี้ แล้วก็ แต่ว่าบุคลิกของพวก pre แบนเนี่ยเสียงมันจะกลางแหลมมันค่อนข้างจะสดใสนะฮะ แล้วก็อันนี้จะมีเจาะช่องจุดบุหรี่ให้ลูกค้าใหม่ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นชุดสำเร็จเนาะมันก็จะมีสวิตช์ตรงนี้ให้ 2 ตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วัดโวลต์ลูกค้าให้เจาะใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็ใช้งานร่วมกับบลูทูธเสริมนะครับคันนี้ไม่มี sub นะครับ ไม่ได้ตีตู้นะครับ ไม่มีตู้เลยนะฮะ เป็นเดิมๆนะครับว่าลูกค้าคือไม่ต้องการให้ตีตู้แต่อยากให้เปิดเพลงเบสบึมๆนิดๆหน่อยๆแล้วพอได้นะครับ แล้วก็ตัว sub เนี่ยจะใช้ sub box ของเดิมเขาที่มีมาก็จะเป็นยี่ห้อ DB Driver ก็คือคันนี้เป็นของแบรนด์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใช้ของดีๆมาเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณภาพเสียงเขายังไม่โอเค เพราะลูกค้าฟังเพลงช้านะครับเขาต้องการเบสโยนๆหน่อยนะครับ ก็เดิมนั้นกระด้างกระโดกกระเดกนะฮะ มีข้างนอกได้นิดๆหน่อยๆนะครับ พอได้อยู่นะครับ ก็ข้างในเนี่ยเบสเหลือเฟือเลยนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 แนะนำให้โทรนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็คุยจะละเอียดจะครบกว่านะก็อาจจะคำถามทักมาอาจจะคำถามไม่ครบหรืออะไรเงี้ยก็จะเข้าใจกันผิดเนาะ ก็โทรคุยเลยดีกว่าครับสะดวกดีนะฮะ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ